ช่วงท้ายครับ Talk of the Town พาไปดูบรรยากาศประเพณีสงกรานต์ชาวเมืองแป้อยู่ที่จังหวัดแพร่มาให้ได้ดูกันนะฮะสนุกสนานขนาดไหนตามน้องทิพย์ไปเลยครับ
ค่ะ อา ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทิพย์และ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็กโดยสมาคมเทศบาลนครและเมืองค่ะที่พาคุณผู้ชมมาปักหมุดอยู่ที่เทศบาลเมืองแพร่ค่ะที่นี่เขามีเรื่องศิลปะวัฒนธรรมประเพณีรวมไปถึงที่ท่องเที่ยวรอให้พวกเราได้มาสัมผัสกันวันนี้ที่มีนัดกับท่านนายกเล็กของเมืองเอาไว้แล้วค่ะท่านบอกว่าเตรียมต้อนรับรายการไว้อย่างอลังการเลยจะเป็นยังไงนั้นไปหาท่านกันค่ะ แล้วตอนนี้บรรยากาศอบอุ่นมากเลยค่ะทิพย์ยืนอยู่กลางชาวแพร่เลยค่ะแล้วก็รวมไปถึงท่านนายกเทศมนตรีเมืองแพร่ท่านโชคชัยพนมขวัญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ครับ
ญาตเรียกท่านนายกช้างนะคะท่านนายกคะวันนี้นี่ชาวแพร่มาเต็มเลยมีงานอะไรคะเนี่ยวันนี้
ใช่ครับ มาต้อนรับคณะ <laughs> แล้วก็เป็นเรื่องของวันผู้สูงอายุด้วยวันนี้เราจะสาธิตหลายอย่างเดี๋ยวไปดูกันแต่วันนี้เรามีของมอบให้ไปเปิดดูว่ามีอะไรบ้างขอฝากไว้เป็นของที่เมืองแพร่
อ๋อ โอ้ย ค่ะ โอเค โอ้ ค่ะด้านในโอ้ขอบคุณค่ะแหมกระเป๋านายกท่านช้างหลวงนี่มหัศจรรย์มากเลยนะคะ
ครับ <laughs> โอ้โหเป็นชุดสวยมาก
ด้านในเป็นชุดหม้อห้อมแบบนี้เลยเป็นไงคนรุ่นใหม่อายุน้อยๆก็ใส่ได้นะคุณผู้ชมค่ะกิจกรรมวันนี้เห็นผู้สูงอายุแม่ๆมารวมตัวขนาดนี้กำลังจะไปทำอะไรกันคะ
เป็นกิจกรรมวันผู้สูงอายุช่วงสงกรานต์
อ่า ค่ะ
ก็จะมีการรดน้ำดำหัวพิธีรดน้ำดำหัวของที่แพร่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขามีวิธีการไงและการให้พรให้พรยังไง
ค่ะ ว้าวอยากเห็นแล้วค่ะว่าวัฒนธรรมเมืองแพร่จะมีเสน่ห์ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
อ่าครับ ดนตรีดนตรี
ค่ะเมื่อกี้ก็เห็นบรรยากาศผู้สูงอายุนะคะแล้วก็มีรดน้ำดำหัวแบบเมืองแพร่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับครับ
แตกต่างจากที่อื่นมากเลยนะคะเพราะว่าที่อื่นเนี่ยอาจจะต้องรดที่มือด้วย
นะฮะ ที่มือใช่
ที่เนี่ยพอขอขมาลาโทษกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ก็ให้พร
ฮะ
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นจริงๆค่ะคุณผู้ชมผู้สูงอายุมารวมตัวกันถึงสิบแปดชุมชนเลยใช่ไหมคะท่านนายกแสดงว่าทางเมืองแพร่เนี่ยมีผู้สูงอายุเยอะเลย
ครับ ใช่ครับ ครับ เรามีเปอร์เซ็นต์ประมาณร้อยคนเนี่ยเป็นผู้สูงอายุเกือบสามสิบคนคนไหนที่ พอมีพละกำลังเราก็พยายามจะเชิญมาทำกิจกรรมคนไหนที่ไม่เคยออกนอกบ้านพยายามชักชวนออกมาเราก็จะมีโครงการไปเป็นเพื่อนคุยไปเยี่ยมบ้านเรารวมถึงบางคนที่ป่วยติดเตียงเราก็จะมีพวกแพมเพิร์สอันนี้ไปกำลังใจเขาครับจะลดปริมาณผู้ป่วยติดเตียงลงไปให้มากที่สุดนี่คือเป้าหมายของเรา
ค่ะ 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 มีการส่งเสริม อ่า อาชีพให้ผู้สูงอายุด้วยไหมคะ
ไม่ใช่ครับเราไปให้ความรู้เขาเขาก็ใช้เวลาว่างเนี่ยทำเย็บปักถักร้อยต่างๆวันศุกร์เราก็มีกาดสามใบเข้ามาขายของเราได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
วันเสาร์นี่ไฮไลท์มากเรียกถนนเส้นหนึ่งจะมี สี่ห้า ตลาดอยู่ในเส้นเดียวกัน
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีความวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันไปวันอาทิตย์ก็จะมีกาดเรียกว่ากาดเมฆหิมคือก็มีเมฆริมน้ำคือนะฮะก็เราก็จะอาศัยบรรยากาศความเป็นเมืองเก่าเนี่ยในการที่จะมาค้าขายมาเป็นจุดขาย
อืม ค่ะ โอ้โฮจัดเต็มจริง
นะ
ๆ นะ
<laughs>
มาเที่ยวเมืองแพร่เนี่ยมีตลาด มีถนนคนเดินให้ได้เดินกันทุกเส้นเลย
เราจะมีรถรางพาไปเที่ยวซึ่งจริงๆตอนนี้เราจะมีวัดอายุเป็นพันปีเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในอนาคตเราเนี่ยเราก็จะมีการพานักท่องเที่ยวเนี่ยไปไหว้พระต่างๆมีการตกแต่งวัดในภาคกลางคืนในการเสริมการท่องเที่ยวภาคกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็ผ่านมาที่วัดคู่บ้านคู่เมืองอันนี้วัดมิ่งเมือง
ค่ะ
ประตูนี่เป็นประตูอธิษฐานถ้าใครลอดผ่านไปจะขอพรอะไรก็จะได้สมหวังเดิมเนี่ยจะมีสองวัด
ค่ะ ค่ะ
คือวัดพระบาทกับวัดมิ่งเมือง
ค่ะ
ตอนหลังนี่ก็ยกมาเป็นพระอารามหลวงก็เลยรวมเป็นวัดพระบาทมิ่งเมืองมีพระพุทธบาทจำลองด้วยแล้วก็มีพุทธโกสัย
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่เขาเรียกประตูชัยความเป็นมาของประตูเนี่ยจริงๆมันก็เป็นความเชื่อนะครับถ้ามาผ่านประตูชัยมีโชคมีชัยประตูยังม้าก็ไปอธิษฐานก็ทางค้าขายประตูสีจุมนี่ก็เป็นเรื่องของเป็นโชคเป็นลาภส่วนประตูมารเนี่ยความเชื่อว่าเอ๊ะถ้าเราผ่านนี้ไปแล้วเนี่ยเราเหมือนกับสิ่งที่ไม่ดีผ่านพ้นไปแล้วจะมีสิ่งที่ดีๆกลับขึ้นมาสู่ตัวเราเอง
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของทางเมืองแพร่เรา
เมื่อสักครู่ท่านนายกเล่าให้ฟังว่าวัดนี้เป็นวัดแรกของเมืองแพร่เลย
ครับ
อายุพันกว่าปีแล้วแต่ว่าที่ดูเป็นเอกลักษณ์ก็คือว่ามีถึงสามโบสถ์เลย
ใช่ครับ ใช่ครับเขาเรียกอุโบสถสำหรับบวชพระอันนี้วิหาร
ค่ะ ค่ะ
วิหารสำหรับพระนั่งวิหารสำหรับพระยืน
ค่ะ ค่ะก็คือชาวบ้านเนี่ยเรียกกันง่ายๆติดปากว่าสามโบสถ์แต่จริงๆแล้วก็มีหนึ่งโบสถ์ปกติตามวัดทั่วไปเลย
ครับ สามโบสถ์ <laughs> ใช่ครับ ฮะ
แต่ว่าเรียกติดปากกันว่าสามโบสถ์
ใช่ อ่า ประวัติจริงๆเนี่ยนะองค์พระนอนท่านเนี่ยยาวประมาณเมตรกว่าๆตอนนั้นมีศึกสงครามชาวบ้านก็กลัวจะหายก็เลยทำองค์ครอบอีกทีหนึ่ง
ในส่วนของวัดเก่าแก่ในพื้นที่ของเทศบาลเมืองแพร่ค่ะ ทางเทศบาลมีการดูแลยังไงบ้างคะ
เทศบาลก็จะไป สนับสนุนเรื่องงบประมาณเรื่องผ้าห่มพระธาตุในเรื่องของการที่สนับสนุนเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนโดยเทศบาลก็จะเป็นศูนย์กลางเล็กๆนะครับพี่น้องก็จะมาโอ้เทศบาลนี่ช่วยเหลืองบประมาณนะเรามาช่วยกัน
ในเมืองแพร่เราเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีศิลปะวัฒนธรรมค่อนข้างเยอะไม่ใช่เรื่องของวัดวาอารามหรือว่าสถานโบราณอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
นายกให้ความสำคัญกับประเพณีวัฒนธรรมอื่นๆด้วยไหมคะ
ครับก็อย่างกรณีประเพณีเรื่องการตัดตุงเรื่องตีกลองบูชาอะไรพวกนี้นะอย่างกรณีงานลอยกระทงเราก็มีตัดตุงสงกรานต์แล้วก็มีตัดตุงเพราะว่าเขาเรียกตุงไส้หมูครับ
ทำยากไหมคะตุงหนึ่งอัน
ไม่เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาทำกันยังไง
โอ้ได้ไปดูด้วยนะคะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราไปชมการทำตุงของเมืองแพร่กันเลยค่ะ
ฮะ ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือตุงที่สำเร็จแล้วจากพี่ๆกลุ่มแม่บ้านนะคะ
บริเวณที่เรายืนตรงนี้นะครับมันเป็นกำแพงเมืองเก่ามีความยาวโดยรอบเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ กิโลแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยตรงนี้จะสูงนะสูงประมาณสัก เจ็ดแปด เมตรแล้วก็ฐานจะกว้างแล้วข้างบนจะแคบทุกวันพุธเวลา เจ็ดโมงเช้าเนี่ยเราจะมีทำบุญตักบาตรบนเมฆแล้วเราก็มีความเชื่อว่าตักบาตรเทโวเนาะพระจะเดินลงจากสวงสวรรค์บังเอิญตรงนี้เป็นทาง slope ลงมาพอดี
ค่ะ
เราก็คิดว่าพระเดินลงมาเนี่ยจะเห็นรถหลั่นลงไปประกอบกับทางศาสนาเนี่ยก็เลยใช้คำว่าตักบาตรบนเมฆ
ทราบว่าท่านนายกทำงานมาหลายสมัยแล้ว
ครับที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยตรงเนี่ยตั้งแต่ปีสี่สิบเจ็ดจนถึงปัจจุบัน
โอ้โหยี่สิบปี
ก็ประมาณยี่สิบ ปีครับ
การเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนาอะไรที่ท่านทำไปแล้วบ้างคะ
ประเด็นแรกเลยเนี่ยเราเรื่องของความมีส่วนร่วมของชุมชนชุมชนก็จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาร่วมกับเทศบาลอันที่สองคือเรื่องการศึกษาเด็กอาจจะมีความสามารถเรื่องกีฬามีความสามารถเรื่องของร้องเพลงเราเปิดโอกาสหมดอยากจะเน้นเรื่องของผู้สูงอายุเพราะว่าตอนนี้ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของประเทศแล้วแล้วเราคิดว่าเราทำไงถึงจะให้เขามีชีวิตอย่างมีคุณภาพ
ท่านเน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษบ้างคะในการพัฒนาเมือง
สี่สอครับ
ค่ะ
เรื่องการศึกษาทำไงถึงให้เขามีความรู้ทุกช่วงวัยเรียนจบแล้วก็สามารถเรียนต่อได้ทุกช่วงวัยนะครับแล้วอันที่สองก็เรื่องศาสนาเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญการให้เด็กไปเข้าวัดในช่วงวันพระต่างๆเนี่ยเพราะว่าเรามั่นใจว่าศาสนามันจะช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้กับเด็กแล้วก็เรื่องของสุขภาพอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเด็กๆเลยทำไงถึงจะทานอาหารให้ถูกต้องการก็คือเรื่องของสังคมของผู้สูงอายุเนี่ยทำไงถึงจะให้เขาออกมาสังสรรค์พบปะกันเกิดความปิติยินดีไม่ซึมเศร้าอะไรต่างๆเนี่ยสำคัญแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมความสะอาดของบ้านเมืองเรากล้าพูดได้เลยว่าถนนหนทางของเราเนี่ยได้รับคำชมเชยมาว่าไปแล้วดูสดชื่นไม่รกไม่อะไรต่างๆก็จริงๆก็คือได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน
ค่ะ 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 มีอะไรที่ท่านคิดว่าทำให้คนเมืองแพร่ประทับใจแล้วก็ครองใจชาวเมืองแพร่ได้ขนาดนี้คะ
ความเสมอต้นเสมอปลายผมเป็นตลาดเริ่มต้นมาถึงปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ มีช่องว่างระหว่างพี่น้องประชาชนกับนายกเทศมนตรี
ค่ะ
เราพูดอยู่เสมอครับว่าตำแหน่งนี่มันเป็นเพียงหัวโขนแต่ตัวจริงคือตัวเราโทรศัพท์เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องทำงานผมไม่เคยปิดประตูพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถสัมผัสได้โทรมาได้ตลอด
ไม่ทิ้งประชาชน
ไม่ทิ้งครับ
อยากพบเวลาไหน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงติดต่อนายกช้างหลวงได้เลย
ใช่ครับ ได้ครับเกิดเหตุเพศภัยนี่เราไปถึงที่ตลอด
สุดท้ายนี้อยากให้ท่านนายกฝากถึงคุณผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับก็อยากเชิญชวนครับว่ามาเมืองแพร่เนี่ยถ้าในเมืองเนี่ยเน้นเรื่องของวัฒนธรรมแต่ถ้านอกเมืองเนี่ยไม้เสื้อหม้อห้อมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ฝีมือเนี่ยจากคนในจังหวัดแพร่อีกหลายที่ก็คงจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับว่ามีเวลามาแพร่ ปักหมุดสักสองวันครับ
ของดีของเด็ดเมืองแพร่นี่มีให้คุณผู้ชมได้ช็อปกลับไปใช้สอยกันเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชาวเมืองแพร่ด้วย รวมไปถึงวิถีชีวิตศิลปวัฒนธรรม ก็อยากให้คุณผู้ชมได้ลองมาเยี่ยมชมค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกช้างหลวงมากๆเลยนะคะที่พาพวกเราชาว
ครับ สวัสดีครับ
Talk of the Town เนี่ยชมเมืองเทศบาลเมืองแพร่อย่างเต็มอิ่มจุใจกันเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชม สัปดาห์หน้าเราจะไปเช็คอินที่เทศบาลไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่เป็นไงวัฒนธรรมเมืองแป้
อืม ค่ะ
เอ
ใช่แล้ว
อ
เห็นเขาบอกว่า Talk of the Town สัปดาห์หน้าสายมูพี่เป้
ครับ นี่คือคุณทิพย์เขาอย่างนี้เขาทิ้งปริศนาธรรมเอาไว้เขาบอกว่าสายมูนะ
ว่า อืม
ที่ไม่ต้องไปไกลถึงฮ่องกง
อ่ะฮ่องกง
แต่เป็นมูต้นตำรับจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แต่ว่าอยู่ติดทะเลประเทศไทย
อ๋อ
เป็นไงปริศนาธรรมไหม
แล้วเขาบอกเลยนะคะว่าทะเลประเทศไทยนี่คือทางใต้แล้วก็ไปหลายแห่งแล้วดีมากๆ
เออ
มูไปด้วยได้สัมผัสบรรยากาศชิลๆริมทะเลด้วย จะเป็นที่ไหนสัปดาห์หน้า Talk of the Town พี่ทิพย์มาเฉลยค่ะ
เออ